เราไม่มีงานจะทำจะให้เรากลับไปทำต่ออะไรคะ แล้วเมื่อกี้บอกว่ารอพิจารณานิดนึง ปีกว่า2 ปีแล้วค่ะ เรารอไม่ไหวแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการชุมนุมของกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มพนักงานบริการค่ะเขามีสัญลักษณ์การชุมนุมคือรองเท้าส้นสูงแล้วก็เห็นว่าการชุมนุมเมื่อเช้าวันนี้ค่อนข้างจะมีสีสันทีเดียวเพราะเขาบอกว่านี่เป็นอาชีพของพวกเขาค่ะเป็นอาชีพพนักงานบริการที่ให้ความสุขให้ความบันเทิงให้ความผ่อนคลายแก่ลูกค้าที่มารับบริการนั่นเองการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 พวกเขาบอกว่ายอมรับได้ค่ะเสียสละได้เขาทำเพื่อชาติได้แล้วรัฐได้ช่วยเหลือเยียวยาพวกเขาอย่างไรบ้างอยู่กับเรา3คนดิฉันแนะนำทีเดียวค่ะคุณปิงปองคุณต้นและคุณลาล่า3คนนี้เขาบอกว่ายืดอกว่ามีอาชีพเป็นพนักงานบริการสวัสดีทั้ง3ท่านค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราเนี่ยที่มาเป็นตัวแทนเนี่ยค่ะกลุ่มที่เราเรียกตัวเองว่าพนักงานบริการทำไมครั้งนี้ถึงนำส้นสูงเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ในการเคลื่อนไหวล่ะคะ
ค่ะ เพราะว่าเพื่อนเราหลายคนไม่สามารถมาด้วยได้นะคะแต่ว่าเขาอยากมานะแต่เขามันมาไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ดีเรื่องของการประกาศก็ดีว่าการชุมนุมห้ามเกิน20คนหรืออะไรเหล่านี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาอยากจะฝากคำพูดเขามา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เขาก็มาพร้อมกับรองเท้าที่เขาใช้ทำงานจริงอันนี้เป็นรองเท้าที่ใช้ทำงานจริงของเขาเลยนะคะพร้อมกับคำพูดที่เขาฝากมาถึงรัฐบาลเราเอามาแค่30คู่
นี่คือรองเท้าที่ใช้ทำงานจริงอืม ค่ะ
30 กว่าคู่
นะ
รองเท้า30คู่เป็นตัวแทนของคนในอาชีพพนักงานบริการ
30กว่าคู่ ความจริงมีเยอะกว่านี้แต่เราแบกมาได้เท่านี้
ค่ะ อ๋อ
พวกเราที่ทำงานในสถานบริการสถานบริการเหล่านี้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อ
พวกเราเวลาไปสมัครงานเนี่ยใช้หลักฐานเอกสารกรอกใบสมัครนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามันเหมือนกับงานอื่นๆเลยเราสมัครงานเหมือนงานอื่นๆเลยมีเวลาเข้าออกมีนายจ้างชัดเจนแน่นอนแต่เรากลับไม่ถูกยอมรับการเป็นแรงงาน
ค่ะ งั้นวันนี้ที่เรามาเรียกร้องกันคุณต้นคะเราเรียกร้องอะไรคะตั้งแต่เช้า
ครับ เรียกร้องก็คือว่าเราต้องการการสิทธิในการเยียวยาเทียบเท่ากับประชาชนคนอื่นทั่วไปทีนี้เราก็บอกว่าเราต้องการ
ค่ะ
5,000 บาท ต่อเดือน
5,000 บาทต่อเดือน
จนกว่าจะได้รับการเปิดกิจการ
และอะไรอีก
และก็อย่าลืมนะครับต้องรับเป็นเงินสดเป็นเงินเท่านั้น
ขอรับเป็นเงินเท่านั้นค่ะ
คือจะไม่รับมาเป็นว่าโอ้ต้องไปผ่านแอปแล้วเป็นต้องแอปเอาไปซื้อของอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปซื้อของอย่างเดียวเนาะมันต้องเอาไปช่วยเรื่องของ ที่อยู่อาศัยลูกเต้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเกิดเขามาบังคับแค่ว่า ต้องเข้าแอปแต่แอปก็ต้องเป็นการซื้อของตามร้านร้านนี้นะที่เข้าโครงการอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องยืนยันว่าต้องเป็นเงินเท่านั้นส่วนเราจะเอาไปใช้จ่ายในการจุนเจือครอบครัวอย่างไร
อืม
ก็เป็นสิทธิของเรา
5,000 ต่อเดือนเนี่ยถ้ารัฐพิจารณาเนี่ยเราสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้
คือค่าใช้จ่ายเราอะมันมากกว่านั้นอยู่แล้วจริงๆอะ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายมากกว่านั้นอยู่แล้ว
มากกว่านั้นอยู่แล้วค่ะแต่เราก็คิดว่าในฐานของประชาชนคนอื่นทั่วไปที่เขาได้รับประมาณนี้เราก็ไม่อยากจะว่าอุ๊ยต้องมาอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นแล้วไม่ใช่เราต้องการ
อืม
เฉกเช่นเดียวกับคนอื่นแต่ว่าตอนนี้แค่อภิสิทธิ์พื้นฐานไม่ใช่แค่สิทธิพื้นฐาน
แค่ สิทธิพื้นฐาน
เราก็ยังไม่ได้เท่าเขาฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเรียกร้องอะไรเกินมากกว่าคนอื่นที่เขาได้รับแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ๋ออย่างนั้นวันนี้คือเรียกร้องว่าอยากจะเข้าระบบประกันสังคมด้วยเหรอคะคุณต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เพราะมันเราต้องมองว่าให้ถือว่าเป็นอาชีพเหมือนอาชีพอื่นทั่วไปและอีกอย่างนึงคือถ้าจะพูดเรื่องภาษีเนี่ยจะบอกว่าเราถึงแม้ภาษีจะไม่อาจจะไม่ใช้ระบบเหมือนเอาคน15,000อะไรต่างๆ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่เราสร้างรายได้นะคะเราสร้างรายได้นำเข้ามาเป็นปีละหลายพันล้านนะคะ
อืม ค่ะ
ใครๆก็รู้ค่ะ
อืม
แล้วเงินตรงนั้นน่ะมันไปอยู่ตรงไหนแทนที่จะว่ากลับมาเป็นสวัสดิการให้กับพวกเราบ้างเพียงแค่ 1% แค่นั้นเองค่ะก็สามารถเยียวยาพนักงานบริการได้แล้วค่ะ
ในช่วงที่ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยเยอะนักท่องเที่ยวไปเชียงใหม่ไปเมืองท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวสถานบริการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่างชาติทุกคนรู้ค่ะ
อืม
เราก็รู้สึกภูมิใจด้วยใครจะให้สมญานามว่าเราเป็น sex tourist ของof the world ก็แล้วแต่แต่ว่าคือถ้าเกิดว่า ให้สมญานามของเราแล้วก็ต้องคืนก็ต้องให้ศักดิ์ศรีของเรากลับมาด้วย ไม่ใช่ว่าให้เราทำงานแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาคืนมาเลย
นี่ก็คือถือว่าเป็นอาชีพ
ใช่
หนึ่งที่เป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมคะแล้วก็หล่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เลี้ยงสังคมด้วย